บังคับให้เข้าเรียนฉันไม่สนใจเรียนหรอกแต่ฉันเข้าเรียนฉันได้คะแนนแล้ว15คะแนน นะครับ เด็กราชภัฏที่แปลกเนาะขนาดผมบอกข้อสอบว่าผมจะออกแบบนี้คำตอบคุณควรจะตอบแบบนี้ ก็ยังทำไม่ได้ นั่งเรียนอยู่นะนั่งเรียนอยู่เลยดูตั้งใจเรียนมาก แต่ข้างล่างอาจจะแชทบีบีอยู่ก็ได้ผมไม่รู้นะ ก็จะเป็นแบบนั้นแต่ในขณะเวลาที่ผมเรียนที่ธรรมศาสตร์ อาจารย์สอนอะไรแกจะออกไอ้ที่ไม่ตรงกับที่สอนอ่ะเพราะมันจะมีวิธีคิดอีกด้านหนึ่งเสมอ นะครับมีวิธีคิดอีกด้านหนึ่งเสมอเพราะฉะนั้นคุณจะต้องฝึกการเรียนรู้แบบนี้นะครับฝึกการเรียนรู้แบบนี้แล้วก็ฝึกทัศนคติใหม่ ไม่ใช่บอกว่าอันนี้คือการบังคับให้คุณมาเรียนคุณต้องรู้สึกว่า คุณสนุกกับการได้มาเรียนได้ความรู้ จริงๆแล้วเด็กยุคใหม่เนี่ยเป็นยุคที่มีโอกาสมากกว่าสมัย ทุกคนที่นั่งอยู่บนนี้นะครับเพราะสมัยนู้นยังไม่มี Google แน่ๆ Google เพิ่งมาสมัยผมเริ่มทำงานแล้วเริ่มมี Google เพราะฉะนั้นเด็กสมัยนี้ไม่รู้อะไร search ใน Google หาได้เจอหมด เมื่อก่อนกว่าเราจะหา research งานอ่านเจอสักฉบับหนึ่งเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่าย บางที search แล้วไม่มีในห้องสมุดเราเราต้องไปหอสมุดแห่งชาติเพื่อจะไปหาดูแต่เดี๋ยวนี้มันมีให้ดูทั้งหมดถูกไหมครับมีให้ดูทั้งหมดเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราควรจะต้องมาปรับทัศนคติวิธีคิดวางเป้าหมาย นะครับเพราะอะไรครับเพราะเด็กสมัยนี้เนี่ยถ้าเราดูตาม generation ทาง marketing เนี่ยเด็กสมัยนี้คือเด็กยุคที่ถูก spoil เพราะเกิดจากพ่อแม่รุ่น baby boom ซึ่งเริ่มประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะครับก็ spoil ให้ลูกลูกมีทุกอย่างเลย นะครับลูกมีทุกอย่างที่อยากมีเพราะฉะนั้นเองเนี่ย ความตั้งใจความอดทนมันเลยน้อยนั่นคือเรื่องของ generation ที่เกิดขึ้นแต่การที่คุณจะประสบความสำเร็จ คุณเห็นโมเดลหลายๆคนนะครับไม่จำเป็นต้องเรียนจบแต่เขาต้องมี talent นะครับมี talent คือมีความเก่งในบางด้านและคุณต้องซื่อสัตย์ ผมบอกกับพนักงานผมเสมอว่าถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จสิ่งที่คุณต้องทำก็คือคุณมีเป้าหมายและคุณซื่อสัตย์กับเป้าหมายของคุณ นั่นคือจุดที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จผมเชื่อว่าทุกคนอยากประสบความสำเร็จแหละและวิธีการมันมีตั้งมากมายหลายวิธีในการที่จะประสบความสำเร็จแล้วมีความสุขด้วย ความสำเร็จในที่นี้ไม่ใช่เงินเดือนเยอะอย่างเดียวนะครับคือมีความสุขในชีวิตของคุณด้วยในขณะเดียวกันคุณมีหน้าที่การงานที่ดีมี security ระดับหนึ่ง นะครับนั่นคือสิ่งที่เราต้องปลูกฝังแล้วก็ต้องปรับ นะครับแล้วก็ตัวหนึ่งที่ผมอาจจะฝากทางราชภัฏหรือว่าการศึกษาก็ดีเนี่ย ผมเล่าให้อาจารย์ราชภัฏกับอาจารย์อาชีวะฟังนะครับว่า คณะที่ผมเรียนเนี่ยมีอาจารย์80คน คณะเดียวนะครับคณะเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์เนี่ยมีอาจารย์ประจำ80คนในขณะที่บางมหาวิทยาลัยเนี่ยมีอาจารย์ประจำทั้งหมด100กว่าคนอาจารย์1คนสอนประมาณ 5-6 วิชา นะครับอาจารย์หนึ่งคนสอนประมาณ 5-6 วิชาเพราะฉะนั้นโอกาสที่เด็กจะมี talent เท่ากับ เด็กที่อยู่ส่วนกลางในบางครั้งก็ยากเพราะว่าอาจารย์เนี่ยผมเชื่อว่าสอนได้ทุกวิชาแหละแต่ความเชี่ยวชาญเฉพาะมันมีบางด้านเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะได้มาตรฐานเดียวกันเราก็ต้องไปเพิ่มส่วนนั้น นะครับและอีกตัวหนึ่งครับผลตอบแทนที่ให้กับอาจารย์ ก็ต้องสมน้ำสมเนื้อด้วยในการที่เราจะดึงคนที่มาสอนคนเพื่อพัฒนาประเทศต่อไปในอนาคตเนี่ย นะครับจริงๆแล้วตั้งไปเลยครับคนที่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยสอน 40,000 50,000 อย่างเงี้ยจะเป็นนโยบายที่ผมเห็นด้วยมากๆเพราะจะเป็นการดึงคนที่เก่งเข้ามา ถามว่าทำไมยุคนี้มันถึงเป็นแบบนี้เพราะว่า ยุคพ่อแม่ผมคนที่เรียนเก่งที่สุดจะเป็นครูหรือไม่ก็เป็นหมอ ถูกไหมครับแต่ณปัจจุบันมันไม่ใช่คนที่ไม่รู้จะเรียนอะไรแล้วถึงเรียนมาเป็นครูถูกไหมครับยุคผมเนี่ยคณะที่เอ็นต่ำที่สุดคือครุศาสตร์ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคุณก็จะเจอแบบนี้แหละครับในอนาคตถ้าคุณไม่เลือกคนที่เก่งเข้ามา ซึ่งถ้าคุณจะเลือกคนเก่งเข้ามาคุณก็ต้องมีแรงจูงใจให้เขามากเพียงพอ นะครับผลตอบแทนมันต้องสูงมากพอนะครับไม่ใช่อาจารย์พิเศษยังได้ชั่วโมงหนึ่ง200กว่าบาทอย่างเงี้ย250 บาททั้งที่ระเบียบสามารถให้ได้400ถูกไหมครับแต่เราให้250ถามว่าถ้าไม่มีใจจริงๆยังไม่มาสอนเนี่ยพี่วิเชียรเนี่ยแกก็ไปสอนให้ระดับ professional ระดับเนี้ยยังไปสอนให้เลย250เพราะเรามีใจอยากจะสอน ใช่ไหมครับเรามีใจอยากจะสอนแต่ถามว่าถ้า ใจอย่างเดียวเนี่ยมันไม่ได้ทุกคนนะครับบางคนเนี่ยเป็นคนเก่งมากๆและอยากจะมาแชร์ประสบการณ์เนี่ย คุณก็ควรจะต้องให้ผลตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้ออย่างอาจารย์เนี่ย ผมก็คุยกับเพื่อนเพื่อนทำไมไม่มาเป็นอาจารย์ประจำ ของเงินเดือนต่างกัน5 เท่าเอง แต่ประมาณนั้นซึ่งจริงๆแล้วคนที่เป็นอาจารย์เนี่ยควรจะได้เงินเดือนสูงกว่านี้นะครับเพื่อที่จะผลักระบบทั้งระบบไม่ใช่ครูอาจารย์คือคนที่ได้เงินเดือนต่ำแล้วจะมาสอน